รีวิว D-Max เข้ามาใหม่ให้นะครับ มี cruise control เกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์แสนสี่หน้าจออัปเกรดเป็น Android นะครับ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้พี่ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆซีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เอารถเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับ กับกระบะ Isuzu Dmax นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ หรือ สามจุดศูนย์ นะครับ รุ่นท็อปนะครับ ตัว Z Prestige นั่นเองนะปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวนะครับ คันนี้ราคาเสนอขายครับพี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถสีขาวมุกนะครับ รถสวยๆ เดิมๆ นะครับ ป้ายแดงมือเดียว ตัวนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับนะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ทะเบียน สี่ศูนย์เจ็ดสี่ คันนี้นะครับ ใครสนใจก็ถ้าถูกใจใครโทรมาก่อนนะ ศูนย์เก้าหก ห้าสามห้า ห้าหนึ่งห้าสาม นะครับ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นโชว์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอรีวิวแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามาเดี๋ยวผมให้ดูตัว body รอบคันก่อนนะครับ แจ้งก่อนนะว่ารถคันนี้เคยติดแคลรี่บอยมานะครับ แล้วก็เพิ่งถอดออก เพิ่งถอดออกเมื่อเช้านะครับนะสีขาวเนี่ยเดิมทั้งคันเลย สีขาวเนี่ยเดิมทั้งคันเลยนะครับ รถเพิ่งเพิ่งเพิ่งถอดแคลรี่บอยออกมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมแจ้งลงเล่มให้ว่าอ่าเป็นแบบไม่มีหลังคานะ อันนี้รถเพิ่งถอดแคลรี่บอยออกนะครับนะคันนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีด้วยนะครับ ให้ดู body โดยรวมนะครับ ว่ารถไม่กระทบไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับนะคันนี้คือ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัว Z Prestige นะครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง สามพัน นะครับ ไซส์ใหญ่นะ ได้สีขาวนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็น projector lens เนาะ ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับ รุ่นนี้นะ หรือหาอยู่นะ สามพัน ออโต้สีขาวนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ถูกใจก็โทรมาได้เลยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม ไฟหน้าเป็น projector lens พร้อม daytime running light นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะ ได้สีขาวมุกนะ รถเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับ แปดพันกิโลนะครับนะการันตีเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ชุดกันชนด้านหน้าแน่สนิทนะครับ โป่งลงโป่งล้อเดิมหมดนะครับ สีขาวมุกนะครับ เงาเงาว้าวๆเลย สีขาวมุกนะครับ เงาเงาว้าวๆเลยนะครับ ยางเป็นดันลอปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เบิกใหม่ ยางเป็นดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะ ตัวรถยังไม่ได้สปานะครับ มีบันไดด้านข้างมาให้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ที่ปลายกระจกก็ cover กระจกเนี่ยเป็นโครเมียม cover กระจกเนี่ยเป็นโครเมียมนะ เป็นสี่ประตูตัวสูง Highlander สามพันเกียร์ออโต้พี่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม รถข้างในยังไม่ได้ทำอะไรนะ เดี๋ยวมันต้องมีเก็บงานเบาะนิดหน่อยนะครับ เบาะมันจะมีร่องรอยการใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเก็บให้นะครับ ผมก็ให้ดูหมดนะครับคันนี้เนาะรถก็พวงมาลัยเป็น multifunction ใช่ไหมอ่ามี cruise control นะครับ ล็อกความเร็วนะครับ มีตัว auto start stop ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ช่วยชะลอลงทางลาดชัน รวมถึง traction control มีให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้ก็อัปเกรดนะครับ เป็นจอ Android แล้วนะครับ อัปเกรดเป็นจอ Android แล้ว นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นะครับ นะคุ้มคันนี้พี่สี่เก้าเก้า ไมล์หนึ่งสี่เก้าเออไมล์หนึ่งสี่เก้าไม่ใช่หนึ่งสี่แปดไมล์หนึ่งสี่เก้าแปดหกห้า นะครับ นะคุ้มพี่คันนี้นะครับจอก็อัปเกรดแล้วนะครับมีกล้องถอยให้อีกนะครับตัวระบบแอร์ก็เป็นออโต้ ตัวระบบแอร์ก็เป็นอัตโนมัตินะครับรวมถึงเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะ พี อาร์ เอ็น ดี นะครับมีบวกมีลบมีอะไรให้เรียบร้อยนะเครื่อง สามพัน นะครับตัวท็อปนะครับมันจะได้ภายในเป็นสีดำ คือ D-Max เนี่ย มันจะมีภายในที่เป็นสีเบจด้วยแล้วก็เบาะที่เป็น สีเบจแล้วก็เป็นผ้านะครับแต่ สามพัน ออโต้เนี่ยตัว Z Prestige เฉพาะ Z Prestige เนาะ เบาะจะเป็นหนังมันจะมีสีดำกับ อ่าสีแดงเบอร์กันดีหรือสีน้ำตาลนั่นแหละ นะมันจะมีสองสีถ้าถ้าถ้ารถสีเทาอ่ะเบาะมันจะเป็น สีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเหมือนคันที่เคยถ่ายไปรอบที่แล้ว นะครับ นี่ข้างหลังก็จะมีพวก power outlet เอ้ยไม่ใช่ power outlet ยู เอส บี ให้หนึ่งพอร์ตนะครับหลังคงหลังคาสะอาดนะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาด นะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยคันนี้นะครับรถสวยๆนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ D-Max สามพัน ออโต้รุ่นใหญ่ นี่โครงสร้างเดิมนะรถไม่มีกระทบ นะครับโครงสร้างเดิมนะครับรถไม่มีกระทบ นะครับ นะดึงให้ดูทีละแนวทีละแนวได้เลย นะครับ ดูดิ สวยปิ๊งพี่ นี่ สามจุดศูนย์ นะครับใครหาอยู่คันนี้นะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ผมโชว์ไว้เนาะศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับช่วงนี้มีแต่สี่ประตูทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น Revo หรือ D-Max รถเยอะมากนะครับ ยางปียี่สิบสี่ เป็นยางดันลอปนะครับเบิกมาใหม่ นะครับเดี๋ยวเราก็พ่นกันสนิมเก็บช่วงล่างให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นตัว แอล อี ดี เนาะมาพร้อมโลโก้ Z Prestige นะครับ ดี ดี ไอ นะครับมือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียม นะครับมาพร้อมกล้องถอยหลัง นะครับแล้วก็กันชนเนี่ยเป็นสแตนเลส กันชนเนี่ยเป็นสแตนเลส นะครับพร้อมโลโก้ฉลองครบรอบหกสิบปีคือตัวนี้นะครับ นะมันอาจจะเป็นปีที่ผลิตรถคันนี้ออกมาพอดีนะครับ นะนี่ใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามแต่ตัวขอบยางตรงนั้นแคลรี่บอยเดี๋ยวผมจัดการให้ทั้งหมดนะครับอันนี้ให้ดูโครงสร้างตัวรถ body ก่อนว่าเอ้ยรถเดิมนะแต่ผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับว่า ท้ายไม่โดนหน้าไม่โดนข้างไม่โดนนะคันนี้คือรถเดิมๆนะน่านี่ เม็ดอาร์คครบถ้วนเห็นไหมครับตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เนียนๆ นะสองฝั่งนะครับเป็นเหมือนกัน ก็จะมีตึกตึกตึกตรงนี้นะครับรถไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยซ่อมทำสีแน่นอนนะครับ แต่คาดว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าคันนี้น่าจะไม่ต้องเก็บสีนะ ไม่ต้องเก็บสีแล้วแต่เราแค่ไปเคลียร์ตัว ซิลิโคนออกเฉยๆนะครับแต่เราแค่ไปเคลียร์ตัวซิลิโคนออกเฉยๆนะครับ D-Max สามพัน นะครับออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ สามจุดศูนย์ Z Prestige คันนี้ใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับพี่ดูดิหัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับแก้มเดิมหมด แก้มเดิมหมด นะครับด้านข้างนะครับแขนซ้ายแขนขวานะครับเดิมกริปเลยพี่ นะ รถสวยๆแบบนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะใครหาอยู่นะสีขาวนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับเกียร์อัตโนมัติ เครื่องใหญ่ขับง่ายขับสนุกนะครับอัตราเร่งเพียงพอนะครับกดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บ นะครับ นะเกียร์ออโต้ถ้าใครอยากได้กระบะเกียร์ออโต้ก็ก็อยากแนะนำตัวเครื่อง สามพัน นั่นแหละเพราะว่า มันขับดีกว่า หนึ่งจุดเก้า พอสมควร นะครับ นะเพราะว่ากำลังเครื่องเนี่ยมันเยอะกว่า นะครับเนาะเนี่ยดูแขนซ้ายแขนขวาเดิมหมดพี่ใครสนใจก็ ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ โทรเข้ามาได้เลยนะถ้าจะเอาคันนี้นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับพี่โทรมาถามก่อนว่ารถยังอยู่ไหม นะครับ สามจุดศูนย์ สีขาวเกียร์ออโต้ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท